มาแล้วครับวันนี้พาเพื่อนมาเที่ยววัดสามพรานจังหวัดนครปฐมนี่ก็เป็นทางเข้านะครับ ก็จะเจอต้นไม้ต้นตะเคียนครับสองต้นขนาบข้างครับ เดินเดินเดิน ด้านล่างก็จะเป็นคลองนะครับ หรือเป็นน้ำครับผม บริเวณนี้ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระบริเวณตึกครับ ที่มีมังกรพันธุ์ครับ ครับจุดนี้ก็เป็นจุดแวะซื้อดอกไม้พวงมาลัยที่จะนำไปไหว้สักการะครับผม ก็จะมีร้านค้าทั้งสองฝั่งครับ โดยจะมีแม่ชีเป็นคนขาย นี่ก็เป็นตึกครับ ตึกที่เป็นจุดเด่นของที่นี่คือจะมีมังกรพันรอบตึกครับ นี่ก็เป็นซุ้มทางเข้าครับ ด้านหน้าตึก บริเวณทางเข้าด้านหน้าก็จะพบคล้ายๆกับพญานาคพ่นน้ำครับ มีพญานาคจำนวน2ตัวกำลังพ่นน้ำลงโอ่งครับ ซึ่งเป็นอ่างขนาดใหญ่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเห็นก่อนทางขึ้นแน่นอนนะครับ ใครจะมาจุดนี้ก็สามารถแวะชมจุดนี้ได้ก่อน นี่ก็เป็นทางเข้าเหมือนกันครับ ก็จะเจอกับรู้สึกว่าเหมือนยักษ์เลยครับนี่ก็เป็นพญานาคทางเดินครับ บริเวณทางเดินขึ้นไปบนตึก พญานาคเรียง นี่ก็เป็นด้านข้างครับ ดูมังกรตัวใหญ่มากครับ ก็จะมีประตูเข้าไปด้านในครับ บริเวณด้านในก็จะมีพระพุทธรูปเอาไว้กับไหว้บูชาครับ ก็จะมีจุดทำบุญครับ ก็จะมีบันไดให้เราเดินขึ้นไป หรือจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับ ด้านหน้าทางเข้าก็จะพบกับมังกรคู่ตัวใหญ่ครับ บริเวณซุ้มทางเข้า ก็เป็นบรรยากาศของที่นี่ครับ วัดสามพรานจังหวัดนครปฐมแวะเที่ยวกันได้ครับ